สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมนะครับวันนี้ก็ บ่ตำพาพี่พี่น้องครับมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆคือเก่าครับผมนะครับวันนี้อยู่ นะครับแลนาฟาร์มนะครับแลนากาแฟนะครับผม ฟาร์มควายงามอีกคอกนึงนะครับวันนี้ พ่อพิพัฒน์นะครับว่ามีมาแบ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับ ว่าพ่อเพิ่นจะเปิดตัวได้แน่นะครับ ราคาจะเป็นยังไงแน่นะครับผม ไปเราชมกันเลยครับผมครับพ่อสวัสดีอีกรอบนึงครับพ่อนะครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
พอดีจะแยกคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับวันนี้ก็ มาเยี่ยมนะครับพ่อพิพัฒน์นะครับแลนาฟาร์มวันนี้ก็ มีมาแบ่งนะครับอยู่ นะครับเป็นโคมแม่ลูกนะครับ เดี๋ยว เสียเบิ้งนะครับ ว่าพ่อเพิ่นจะแบ่งตัวไหนนะครับ ตัวนี้แม่พันธุ์นี่ได้ตั้งชื่อบ่ครับพ่อ
ตั้งอยู่ครับ
ตั้งชื่อว่าหยังครับพ่อ
แม่เมฆดำครับผม
นะครับพ่อ
เมฆดำครับ
เมฆดำ
ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นโคมสามพ่อเนาะ
คมสามครับ
โคมสามนะครับ ผมพี่น้อง นะครับเป็นตัวแรกนะครับ ผมนะครับ โคมสามนะครับ แม่เมฆดำ
ครับ
นะครับ แม่เมฆดำนี่เพิ่นสูงอะไรปานใดครับพ่อ
สูงประมาณ142ครับ
142ประกันได้บ่141ได้บ่
ครับครับ142บวกแล้วครับ
42บวกเนาะประกัน 142นะครับโอ้ถือยาวเลยเนาะ
ครับผม ครับสำลังกว้างครับ
โครงสร้างเพิ่นยาวดีนะครับ ผม
มันก็มีลูก
อันนี้ลูกเพิ่นบ่พ่อเนี่ย
ครับตัวนี้ลูกเพิ่นครับ
อันนี้เป็นลูกของ
นี่คือลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่น
ครับลูกพอทองอุดรนี่คือลูกชายตัวน้อยครับ
นะครับ อันนี้ลูกสาวทองอุดรบ่นี่
ครับผม
ป๊าดดู
ได้ปีนึงอันนี้ก็เพิ่งได้10 มื้อครับ
ลูกสาวลูกไส้ทองอุดรเพิ่นเบิดเลยนี่
ครับเพิ่งได้ 10มื้อครับ
นะครับพี่น้อง โคมสามนะครับ เป็นลูกเจ้าทองอุดรเบิดเลยนะพี่น้องนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเอี้ยเพิ่นจักปีแล้ววะ
เนี่ยเพิ่นได้ปีนึงพอดีครับ
ปีนึงพอดีนะ
ปีกับเดือนนึง
เดี๋ยวมองเอียกันนะครับ
13 เดือนครับ
นี่ครับ
12 เดือน10มื้อก็13 เดือนแล้วครับ
ก็ ตีเป็นปีนิดๆนะครับปีมือนะครับ1 ปีกับอีก10 วัน นะครับ
มันก็มีน้องเกิดน้องเพิ่นได้ปีนึง
อันนี้น้อง
น้องได้10มื้อครับ
10 มื้อ
ครับ10 มื้อ้
โอ เป็นแต่สร้างในบ้านนี้ น้องเบิ่งคอแข้งคอขาเพิ่นครับนี่นะครับ นี่นะครับลูกเจ้าทองอุดรนะครับ คอแข้งคอขาใหญ่นะครับ เป็นลูกไส้นะครับ แต่ใหญ่เป็น ตัวแม่นะครับ ตัวเมียนะครับ ลูกเจ้าทองอุดรนี่นะครับ ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ร้อยเท่าไหร่ครับพ่อความสูงมัน ความสูง
120 แล้ว
เศร้าบวกบ่
120น่าจะได้ครับ
ประมาณ120เศร้าบวกเลยพ่อเนาะ
ครับ120 บวกครับ
ประมาณนี้นะครับนี่
หน้าตาใหญ่หน้าใหญ่ดีครับ
หนาใหญ่ นะครับนี่
หน้าใหญ่ดีครับตัวนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์นะครับ
ควรจับดีนะครับข้ออ่องสองอ่องนะครับ ถุงเท้าขาวครบนะครับ ควรเกี่ยวมาโอ้สวยนะครับลูกสาวเพิ่นสวยดีนะครับนี่
ครับ
ครับน้องไส้เพิ่น นะครับโคมสามนะครับ แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ดีเหมือนครับตึงเงา นะครับตึงอ่างนะครับ
ก็เป็นลูกที่อยากผอมแน่น้อย
ครับผม
แม่โอนเนาะใหญ่เพิ่นก็อยากผอมจักหน่อยนึง พอได้กินนมหน่อยน้องมากก่อน
กินนมหน่อยน้องมากก่อน
ครับ
นะครับ โอ้นะครับเขาท่านะครับนี่ แม่พันธุ์สวยๆงามๆนะครับสูงๆ142นะครับ ลูกไอ้ทั้งหมดจากตัวแล้วพอแม่นี่บ่ประมาณ
แม่เพิ่งจะได้ตัวที่สองเลยครับ
ตัวที่สองแสดงว่าสามนี่ว่างป่ะครับ
ครับตัวที่ ทองยังหวานครับเพิ่งคลอดได้10 มื้อครับ
แสดงว่าทองคือได้ลูกมาแล้วสองตัวสามว่างนะครับประมาณนี้
ครับ
นะครับนี่ ตำนงตำนี้ยังมีป่ะครับพ่อ
ตัวนี้บ่มีตำหนิหรอครับ
เป็นเนาะเนาะเล็บแข้งเล็บขา
เล็บดีครับ
คอแข้งคอขาเพิ่นเล็บดีเบิดนะครับ โอ้นะครับนี่ต้นโต ตำนงตำนี้หางนะครับ
ครับหางดีครับ
ถ่ายเปิดดี
หลังกว้าง
แต่จอยแน่นะครับผมพอลูกน้องเพิ่น มาเร็วนะครับ นี่นะครับต้นโตดีนะครับ
คือมักเสี่ยวไปเลี้ยงก็เขามาเบิ่งมาคุยนะครับ
นี่เพชรดำ ซื้อทีเดียวแล้วเลยเหรอพ่อ <laughs> นะครับซื้อทีเดียวแล้วเลยนะครับผมเป็นโคมสามนะครับ
ครับ
ลูกสาวหนึ่งลูกผู้หนึ่ง
ครับเขาอยากมาทับซื้อขั้วจากฟาร์มเขาอยากมาทับทองอุดรคือเขาทับให้ฟรีครับ
ทำไปฟรีเลยนะพ่อ
ครับทับให้ฟรีเลยครับ คือว่าซื้อจากนี้ไปอยากมาทับรอบหน้าคือทับให้ฟรีเลยแกมาเอง
โอ้นะครับ อ๋อ ก็คือว่าออกจากฟาร์มเข้าไปเนี่ยคือว่าขันอยากได้
ครับ
ทองอุดรก็คือมาทำไปฟรีเลย
ครับทับให้ฟรีเลยครับ
อ๋อครับผม ห่วยนะครับ บริการพร้อมด้วยนี่ นะครับเพื่อพี่น้องอยู่ไกลๆนะพ่อเนาะ เอาไปนะครับพัฒนา นี่ครับลูกเพิ่นนี่ โอ้นะครับ
หนาใหญ่ครับหนากระโหลกใหญ่อยู่ครับ
ไงได้10 มือหนึงนะครับเบิ้งคอแข้งคอขาเพิ่นนะ ลูกทองอุดรนะครับ รอๆเลยนะครับเอานะครับพ่อแม่ไอ้แม่เพชรดำเนาะ
ครับ
ก็เป็นโคมสามนะครับลูกสาวหนึ่งลูกผู้หนึ่ง นะครับแม่เพิ่นสูง142บวกนะครับ
ครับ
ประกัน142ขอฟังราคาหน่อยพอไหมเปิดไปไรไปเลยครับ
เปิดไป45ครับ
เปิดไป450,000แล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมเป็น
ก็เขามาคุยกันเบิ้งครับ
เอามาคุยกันเบิ้งนะครับ ถือแพงกันมาเบิ้งนาคอกนาฟาร์มกันเอานะครับ แต่ว่าได้ลูกทองอุดรไปตัวเมียนี่ห่วยบ่ผิดหวัง นะครับ ลูกเป็นไงแห้งนะครับ แม่เพิ่นก็ยาวนะครับต้นโตดีนะครับแข้งขาดีนะครับผม พ่อครับผมลูกขอเบอร์โทรนะครับคลิปนี้
ครับ061
ครับผม
058
ครับผม
3054ครับผม
3054นะครับผม
ครับผม เปิดแล้ววะ
พอตัวต่อไปครับพ่ออันนี้เป็นโคมที่สองมาเนาะ
ครับผม
กำลังกินนมเลยครับลูกสาวเพิ่นไอ้ลูกไส้นะครับผม
ลูกไส้ครับ
ตัวนี้แม่พันธุ์ตั้งซื้อป่ะครับพ่อ
อันนี้ซื้อแม่มีนาครับ
แม่มีนา
ครับ
ความสูงเท่าไหร่พ่อ
140บวกครับ41
140 41นะครับเอา140บวก
ครับ วัดโดนแล้วนี่สูงกว่านั้นกับมูจัก
นี่จะสูงขนาดเนาะ นี่ครับลูกกำลังกินนมอยู่ครับพี่น้องนี่ ลูกผู้ใดพ่อนี่พ่อ
ลูกท้องเขาเนี่ยครับ
ลูกทองอุดรนะครับผมนี่นะครับ
เป็นลูกแรก ลูกแต่มันโตน้อยๆมันก็ส่งบอลนั่นปานใด แต่ว่าแข้งขาดีอยู่ครับ
แข้งขาดีครับนี่นะครับแข้งขาดี นะครับกำลังกินนมแม่อยู่นี่ครับพี่น้องนี่นะครับเป็นตัวผู้นะครับลูกเจ้าทองอุดร นะครับพอเพิ่นกับสูง165บวกครับพี่น้องนี่ นะครับ แม่มีนานะครับ140ไอ แม่มีนานี่ได้ลูกไปจากตัวแล้วครับพ่อ
ตัวแรกครับลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกสองสีมาพอเนาะ
ครับผม ครับลูกสองก็จะเป็นสัตว์แล้วครับ
นี่ครับ
เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ต้นตัวดีเตรียมพร้อมนะครับจะเป็นสัตว์แล้ว แค่หลอกแค่หลังก้นขอก้นเขาแข้งขาเออบักพร้าว นะครับ นี่ครบเลยนะครับ ลูกไส้นะครับ ต้นตัวดีนะครับ โอ้แม่มันสูงอยู่เลยครับนี่นะครับ
ครับแม่เป็นสูงครับ
แม่มันสูงอยู่นะครับถุงเท้าขาว
อันนี้ค่าแบบ
ขากำไรมีอยู่นะครับนี่
เบา
งามงามงามนะครับแม่นี่
ลูกเป็นตัวผู้ดึงนมก็เลย อยากพร้อมแน่
พร้อมแน่นะครับ พร้อมกับติดง่ายนะครับเนาะเวลาผสมเนาะ
ครับก็บ่ถือว่าผอมครับซ้ำนี่ก็สิพอดี
ถือว่าพอดีนะครับนี่พี่น้องเพื่อพี่น้องแบ่งไปนำ
กล้วยกำลังปล่อยผสมซ้ำนี่
ครับผมนะครับเป็น ก็ถือว่าเป็นแม่สาวนะครับลูกแรกนะพี่น้องนี่นะครับสดๆเลย นะครับ141นะครับ ให้ลูกกินนมกับพี่น้องครับนี่ <laughs> หางกันยาวนะครับพี่น้องเลยคออยู่ นะครับนี่หางยาวเลย นะครับลูกเพิ่นก็
ครับนี่เสือเสื่องครับไถหน้าได้ครับตัวนี้
เกลี้ยงดี ไถนาได้พอมันพอ
ไถหน้าคาหน้าได้สบายครับ
เนี่ยนะครับพี่น้องนี่ นะครับไถนาคาดนาได้นะครับแม่มีนา หูเชื่องนะครับนี่ พี่น้องเพิ่นมักน้ำนะครับผม แม่มีนากับลูกนี่พ่อสิเปิดไปอะไรไปนะครับ
นี่ เปิดไว้15ครับ
150,000พอเนาะ
ครับเขามาคุยกันได้ครับราคาเบาไว้ซื้อดอก
บอกเปิดไปนะครับเปิดไปนะครับผมมาเยี่ยมมายามพ่อเพิ่นก็นะครับแยกมาครับเปิดคลิป นะครับแบ่งพี่แบ่งน้องไปนะครับถึงแพงกันมาเบิ่งหนาคอกหนาฟาร์มนะครับพี่น้อง นะครับ ลูกกับเจ้าท่องนะครับพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มเฮานะครับแม่มีหน้านี่ก็นะครับ ถือว่า สวยอีกตัวนึงนะครับ140บวกนะครับ140มือนี่ก็ โอ้ยนะครับ พอดึงน้องนิดหน่อยนะครับพอดี เนื่นบ่เอากำลังกินนมอยู่ อ่ะนะครับนี่ เปิดไป150,000นะครับ เหลือบกันไรนะครับต่อร่องหนาคอกหนาฟาร์มกันเบื้อง นะครับ แม่มีนา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว <laughs> น้ำเพชร <laughs> แป๊บนึงนะครับ พอมีบ่ครับจากตัวบ่จากโคมบ่ นะครับเป็นโคมที่สองนะครับผมของแม่มีนานะครับเปิดไป150,000นะครับผม
แล้วก็เป็น
พอโคมต่อไปเลยโคมที่สามนะพอเนาะนะครับโคมสุดท้าย
ครับผม
นะครับผม แม่พันธุ์ตัวนี้ได้ตั้งชื่อป่ะครับพ่อ
ตัวนี้แม่ท่านว่าครับ
แม่ธันวา แม่ธันวาเนี่ยเพิ่นความสูงแล้วนะครับพ่อ
ตัวนี้143บวกครับตัว
143บวก
ครับแม่นี่เป็นแม่สายอุทัยที่เอามาเห็ดแม่บอกครับตัวนี้
ครับผม
โครงสร้างไงแต่ก็อยากผอมแน่เพราะลูกเป็นตัวผู้ดูดนมครับ
ครับผม
ขาดีเล็บดีครับเล็บใหญ่ดีครับตัวนี้
เรียบง่ายดี
ครับ ลูกคนกับห้องก็ได้4 เดือนด้วย3
7 เดือนแล้วพ่อ
เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าน้องจะตื่นผมแน่นะพี่น้องนะครับเพราะว่า
ครับ ตอนนี้แม่เพิ่นใส่ลำโขงไว้ครับ
ใส่ลำโพงไว้
ครับยังบ่ผ่านรอบอยู่
เจ้าลำโพงที่ว่าเพิ่นแบ่งไปบางใดเนาะ
ครับข้างโขงราคา7
โอ้
ล้านนะครับตอนนี้เอาสำเสียมาใส่ไว้
โอ้ครับผม พี่น้องนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ แม่ธันวากับ ลูกไส้ของไอ้ทองครับ
ท้องอุดรครับ
ทองอุดรนะพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นครับนี่ลูกไส้เพิ่น
ลูกไส้ท้องอุดรตัวนี้
นะครับสูงเจินเทินนะครับนี่
หรือ ครับหรือจะมักแต่ลูกก็มาแบ่งแต่ลูกก็ได้ครับ ไปพอพันธุ์ครับ
โอ้
ลูกตัวดีครับตัวนี้เพราะว่าแม่เพิ่นมีสายเลือดอยู่แล้ว
คุณนะ ครับแม่สายกุไทยนะครับ
ครับแม่เพิ่นสายอุทัยอยู่ครับ
มาเจอพอไอ้ทองอุดรเข้าไป นะครับ อย่างเงี้ยยาวเลยนะครับผม
ครับมันขาดีเล็บดีครับแม่เพิ่นเล็บดีเล็บใหญ่ดีครับ
โอ้ขอท่านะครับนี่
สูงครับแต่ก็อยากผอมครับเพราะว่าลูกมันเดือดนมเฮา
สูง
พอดีมันเป็นลูกแรกแขวกำลังลนพอดีแม่เพิ่นเลยผอม
อ๋อครับผม นี่นะครับเป็นป้าลูกไหม โพดดีๆนะครับลูกเพิ่น
ครับอ้อมมาทางหน้า
สูงคักสูง
อ้อมมาทางหน้า
สูงเจินเทินเลย
มาเบิ่งขามันทางหน้าเลยครับ
เดี๋ยวพอให้นะครับ พูดนะ เบื้องขานะพี่น้องนี่ เบื้องขาลูกเพิ่นพุ่นนะครับคอแข้งคอขาพุ่นนะ โอ้โหท่านะครับลูกเจ้าทองอุดรนี่ นะครับบักพร้าวเบื้องพุ่นนะครับขวัญจับตา โอ้รอนะครับเพิ่นนี่นะครับเอาพ่อผมขอฟังราคานะครับวันนี้เปิดไปไรในพ่อนี่ผมนี่
ตัวนี้เปิดไว้25ครับ
250,000แล้วเนาะ
ครับ250,000ก็เขามาคุยกันเบิ่งครับกันมัก
250,000 นะครับ ท่านมักนะครับพี่น้อง
หรือจะแบ่งแต่ลูกไปก็ได้
แยกยกได้แยกได้เนาะ
ยกได้อยากได้ครับลูกก็จองไว้กันคนมาเอาครับ
เอา ครับผมนะครับเอาพี่น้องครับผมครับโคมสุดท้ายนะครับจะไป250,000นะครับคนกสิมาแล้วพี่น้อง นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อพิพัฒน์นะครับแลนาฟาร์มแลนากาแฟนะครับอยากกินกับข้าวกับน้ำนะครับผมนะครับแวะมาทานกาแฟครับแซ่บๆนะครับอยู่ แลนาฟาร์มแลนากาแฟได้นะครับมีนวดพร้อมนะครับนวดสมุนไพรนวด แผนไทยนะครับผมก็แวะเข้ามาได้นะครับผมพ่อผมขอเบอร์ทิ้งไทยก่อนพ่อ
ครับ061
ครับผม
058
ครับผม
3054ครับผม
3054เนาะพ่อเนาะครับผมมื้อนี้ก็
ครับของพด
นะครับขอขอบคุณพ่อหลายนะครับที่เปิดคอกเปิดฟาร์มนะครับเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมนะครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องฝนมาแล้วครับผมนะครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ